เปิดถุงเห่อของครีมซองจากเซเว่นถูกและดีมีอะไรออกใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้างรวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับนังโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry นั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราไม่ได้เปิดถุงไม่ได้เห่อของกันมานานมากนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารวบรวมนะครับไอเทมใหม่ไอเทมที่น่าสนใจสำหรับครีมซองเซเว่นถูกและดีนะครับที่น้องโก้ไปช้อปปิ้งมา เรามาดูกันว่ามีอะไรออกใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับซองแรกนี้นะครับน้องโก้เห็นเขามาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความน่าสนใจในเรื่องของส่วนผสม แล้วก็คุณสมบัติมากๆนะครับก็เลยเอามาลองดูนะครับนั่นคือเจ้าไอเทมนี้จาก Pond's นั่นเองนะครับเป็น Pond's Age Miracle นะครับ Ultimate Youth Essence นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แตกลายออกมาจากเจ้าตัว Pond's Age Miracle นะครับที่ไอเทมหลักๆนะครับก็มีอยู่เจ้าตัวเซรั่มนะครับที่เป็นขวดสีแดงๆแล้วก็เจ้าตัวครีมของเขานะครับซึ่งมันเป็นไอเทมที่ฮอตฮิตมากๆสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็ผิวอาจจะดูไม่ค่อยอ่อนเยาว์นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ และในเรื่องของส่วนผสมนะครับที่น่าสนใจมากๆสำหรับเจ้าตัว Ultimate Youth Essence ตัวนี้จาก Pond's นะครับก็คือเขามีหลักๆนะครับก็มี Hyaluronic Acid นะครับที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ยังมีวิตามิน B3 นะครับเป็นส่วนผสมประจำตัวของ Pond's หลาย ๆ ตัวเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเปปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะครับมีคอลลาเจน มีสาหร่ายสีแดงจากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ยังมีพวก Bifida Ferment อีกด้วยนะครับเจ้าตัว Bifida เนี่ยนะครับเป็นส่วนผสมที่น้องโก้รู้สึกว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ผิวถูกกับเจ้าพวกยีสต์หมักบ่มนะครับที่อยู่ในน้ำตบดัง ๆ อะไรมากๆนะครับน้องโก้ก็เลยเอาเจ้าตัวนี้มาลองดูนะครับน้องโก้นะครับก็เห็นว่าเจ้าตัวนี้น่าสนใจดีนะครับน่าจะเป็นตัวช่วยได้ดีมากๆสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาครีมซองเซเว่นนะครับที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้แบบตรงจุดแล้วก็ให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นตัวนี้ก็น่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับต่อมานะครับสำหรับซองที่ 2 นี้นะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้น่าใช้แล้วก็น่าลองมากๆมาจาก Pond's เหมือนกันนะครับเพิ่งจะออกมาใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเป็น Pond's White Beauty นะครับ Skin Perfecting Super Essence นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าเขาเป็น Super Essence คือเป็น Essence ที่ช่วยในเรื่องของผิวโดยรวมนะครับให้มีความกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็ลดเลือนพวกรอยสิวจุดด่างดำได้ค่อนข้างดีนะครับเจ้าตัวนี้นะครับอย่างแรกคือเขาไม่มีคำเคลมในเรื่องของคุณสมบัติอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงมากนะครับแต่เขาก็บอกว่าวิธีการใช้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งเป็นโทนเนอร์เป็นมาสก์นะครับแล้วก็เป็น essence สามารถใช้ได้ทั้ง 3 อย่างเลยทีเดียวนะครับและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือในเรื่องของส่วนผสมนะครับเจ้าตัวนี้มีวิตามิน B3 ที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ มากๆเลยทีเดียวนะซึ่งมันสามารถหวังผลได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการความกระจ่างใสลดเลือนรอยสิวจุดด่างดำต่างๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีข้อควรระวังนิดนึงคือในเรื่องของน้ำหอมนะครับน้ำหอมเจ้าตัวนี้มีค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างที่จะแพ้กับน้ำหอมได้ง่ายๆตัวนี้น้องโก้แนะนำว่าให้ควรหลีกเลี่ยงนะครับต่อมานะครับสำหรับไอเทมที่3นี้ตัวนี้ก็ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วน้องโก้เนี่ยเห็นพี่ต่ายนะครับหรือว่าแรบบิทมาแชร์ของเราเนี่ยนะครับเขารีวิวไว้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็ดีมากๆนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวตามไปดูกันได้นะครับสำหรับเจ้าไอเทมนี้นะครับมีชื่อว่า Garnier นะครับเป็น Skin Natural Ageless White นะครับ Pro Collagen Booster Serum นั่นเองนะครับเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัวโปรคอลลาเจนที่เขาบอกว่ามันเข้มข้น 10 เท่าแล้วก็ยังมีวิตามินซีมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นอีกด้วยนะครับซึ่งคุณสมบัติหลักๆของเจ้าตัวนี้นะครับเน้นไปในเรื่องของการช่วยทำให้ผิวนะครับมีความกระจ่างใสขึ้นแล้วก็สามารถลดเลือนพวกริ้วรอยได้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวและในส่วนผสมนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับต้องบอกว่าส่วนผสมเนี่ยสามารถหวังผลได้นะครับในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็แนะนำเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะครับตามไปดูรีวิวได้ที่ช่องพี่ต่ายนะครับแรปปิดมาแชร์เดี๋ยวน้องโก้เนี่ยขอไปทดลองก่อนนะครับแล้วจะรีบมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบนะครับต่อมาสำหรับซองสุดท้ายนะครับไอเทมสุดท้ายนี้มาจากแบรนด์โปรดของน้องโก้นะครับนั่นคือ moona house นั่นเองนะครับ moona house หลังจากที่น้องโก้เนี่ยรีวิวเจ้าตัวเซรั่มไฮยาลูรอนของเขาเนี่ยประจำแล้วก็บ่อยมากๆซื้อจนไม่นับซองแล้วนะครับตอนนี้เขาออกไอเทมใหม่ล่าสุดซึ่งน่าใช้แล้วก็น่าลองมากๆนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้จาก moona house นั่นเองครับมีชื่อว่า moona house White Perfume Lotion Secret Love นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้มันคืออะไรนะครับเจ้าตัวนี้มันคือโลชั่นบำรุงผิวกายที่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะครับแล้วก็สามารถบำรุงผิวกายของเราเนี่ยให้มีความชุ่มชื้นมีความกระจ่างใสมากขึ้นนะครับด้วยส่วนผสมกลูตาไทโอนนะครับมีคอลลาเจนนะครับแล้วก็ยังมีวิตามินซีให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นอีกด้วยและที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของน้ำหอมที่มันติดทนยาวนานมากๆซึ่งมันน่าใช้แล้วก็น่าลองมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคอยติดตามน้องโก้ไว้นะครับเดี๋ยวน้องโก้เนี่ยจะมารีวิวจะมาทำแบบทดสอบให้ดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้น้ำหอมของเขาเนี่ยจะติดทนได้กี่ชั่วโมงนะครับยังไงก็คอยติดตามชมกันให้ดีนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไอเทมใหม่นะครับเป็นครีมซองเซเว่นถูกและก็ดีนะครับเดี๋ยวน้องโก้เนี่ยจะทิ้งรายละเอียดนะครับทั้งชื่อทั้งข้อมูลผลิตภัณฑ์แล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับไว้ที่ information box ด้านล่างนะครับไงก็ลองไปดูกันนะครับถ้าใครสนใจตัวไหนสามารถไปหาซื้อได้ที่ 7-11 เลยครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับยังไงนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโก้ด้วยนะครับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย